GoLike ไปที่ชอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพามา พบกับเจ้า Nissan Almera ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งมีการเพิ่มเติมอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวฟังก์ชันเนี่ยจะมีอะไรนะครับแต่ตอนนี้ที่เห็นชัดๆเลยครับภายนอกครับนั่นก็คือสีใหม่ล่าสุดครับประจำปี สองพันยี่สิบสาม นะครับนั่นก็คือสี Gray Sky Pearl นะครับโดยรวมๆแล้วครับถ้ามองจาก กลางแดดอย่างเงี้ยมันจะออกเป็นสีเทาอมฟ้าๆนะครับแต่ถ้าเกิดเข้าไปในที่แบบแสงน้อยครับมันจะออกเทาอมม่วงๆนะครับสีจะอยากให้เห็นตัวจริงอ่ะตัวจริงถ้าถ้าอยู่กลางแดดสีเขาจะสวยมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่า Nissan Almera ปี สองพันยี่สิบสาม มีอะไรกันบ้างมาดูภายนอกครับของ Nissan Almera ปี สองพันยี่สิบสาม ครับที่เห็นภายนอกเลยตอนนี้ก็คือสีใหม่อย่างที่บอกไปตอนต้นครับนั่นก็คือสี Gray Sky Pearl นะครับสีเขาจะอมอมม่วงอมอมฟ้านะครับ ข้างหน้านะครับกระจังหน้าแบบใหม่นะครับแล้วก็โลโก้แบบใหม่แล้วด้วยนะครับกระจังหน้าอันนี้เป็นตัว VL นะครับก็นี่เลยเดินด้วยตัวโครเมียมนะครับป้ายนี้ไม่ใช่นะป้ายนี้บอกชื่อรุ่นนะครับตัวสเกิร์ตด้านล่างนี่ดูผมว่าตัว VL เดิมๆนี้ก็สวยเท่แล้วนะครับมีตัวดักลมให้นะครับนี่ด้านล่างมีตัว กัน ลมให้เรียบร้อยเลยนะครับไล่มาในส่วนของตัวไฟหน้าครับไฟหน้าจะเป็นตัว แอล อี ดี นะครับคันนี้เป็นตัวมีฟังก์ชัน High Beam ด้วยนะครับเวลาตอนเราเปิดไฟสูงไว้แล้วก็มีรถสวนมาเนี่ย เมื่อคัน Almera จับได้ว่ามีรถสวนมาเนี่ยเขาจะ ปรับจากไฟสูงนะครับมาเป็นไฟต่ำปกตินะครับและเมื่อเวลาตัวรถผ่านไปแล้วเนี่ย เขาก็จะกลับเป็นไฟสูงปกตินะครับผมว่าฟังก์ชันนี้ค่อนข้างดีครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไปหลายๆคนคงเจอนะครับขับไปแล้วก็จะเจอรถเปิดไฟสูงใส่มาตลอดเลยทั้งทั้งที่หน้าจอเขาโชว์เลยนะว่าเป็นไฟมีโลโก้สีฟ้าเป็นไฟสูงครับมีระบบนี้มาช่วยได้นะครับไฟตัดหมอกครับเป็นตัว โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับให้ความสว่างไกลนะครับ อันนี้คือฟังก์ชันไฟตัดหมอกนะครับไม่ใช่ไฟเปิดเวลาใช้งานปกตินะครับ มาดูในส่วนของตัวแม็กยางนะครับ ยางใช้ของ Dunlop นะครับแล้วก็ไซส์ยางขนาด หนึ่ง เก้า ห้า หก ห้า สิบห้า นะครับ นี่อันนี้เป็นยางติดรถมากับแม็กติด ติดรถมาจะเป็นขนาด สิบห้า นะครับไล่มาที่ในส่วนของตัวหลังคานะครับ หลังคาภายนอกเนี่ยจะเป็นสี ทูโทนนะครับสีดำตัดกับตัวสีรถนะครับอันนี้มันไม่ใช่ตัวชุดแต่ง Altec นะครับที่เป็นตัว หลังคาที่เป็นเหมือนชุด Autech หรือไม่ใช่นะครับ กระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำ Piano Black นะครับมีกล้อง ให้นะครับนี่ มีกล้องให้นะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับคันนี้เข้ารถด้วยระบบ keyless นะครับ เป็นระบบ keyless นะครับ เดี๋ยวให้ดูกุญแจ นี่กุญแจเขาจะเป็นแบบนี้ นะครับ นี่คือกุญแจของ Nissan Almera มาแบบใหม่แล้วด้วยนะครับ อ่าแล้วก็มาดูในส่วนของตัว ด้านท้ายนะครับ ไม่มีเสาอากาศที่เป็นตัว shark fin นะครับ อันนี้จะเป็นตัวตัวตกแต่งนะครับ ไม่มีตูดเป็ดนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัว VL โลโก้แบบใหม่แล้ว โลโก้ Nissan แบบใหม่ ไฟเลี้ยวให้ความสว่างชัดเจนนะครับ เป็นตัว แอล อี ดี นะครับ สเกิร์ต จะเป็นตกแต่งด้วยลาย Kevlar นะครับ แล้วก็มีตัว diffuser ให้นะครับ ท่ออยู่ฝั่งนู้น นะครับ แล้วก็มีตัว ทับทิมให้นะครับ มีกล้องมองหลังให้นี่ด้วยนะครับ กล้องมองหลัง เราเปิดฝาท้ายนะครับ เปิดได้ สามแบบนะก็คือเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ ไม่เป็นไฟฟ้านะ เปิดตรงนี้ก็ได้ นะครับ แล้วก็เปิดในตัวรถนะครับ แล้วก็เปิดที่กุญแจค้างไว้ครับ นี่ นี่โอ้ กว้างขวางอยู่นะ กว้างขวางใช้ได้เลยครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Nissan Almera อยู่แล้วนะครับ ที่ที่เก็บของเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวปะยางฉุกเฉินนะครับ ไม่มียางอะไหล่ให้นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวฝาท้ายนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูส่วนอื่นต่อดีกว่าครับ Nissan Almera ใหม่นะครับ ใช้เครื่องยนต์ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัวปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ไม่ได้มีการเปลี่ยนในส่วนของตัวเครื่องยนต์หรือว่า ช่วงล่างนะครับ มีการเพิ่มฟังก์ชันอื่นเข้ามานะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรนะครับ หรือว่า หนึ่งพัน ซีซี นะครับ แต่อย่าลืมครับเขามีเทอร์โบมาให้นะครับ แล้วก็ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อย แรงม้านะครับ แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็อัตราเร่งของคันนี้ครับก็คือเป็นเกียร์ ซี วี ที เนี่ยมันจะเป็นแบบ flat torque อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีระบบ Idle Stop นะครับ ซึ่งระบบ Idle Stop เนี่ย ผมว่ามันไม่จำเป็นสำหรับ ใช้งานในเมืองนะครับ อาจจะเป็นฟังก์ชันที่คุณขึ้นรถมาแล้วอาจจะปิด แต่ถ้าต่างจังหวัดเลยเงี้ยมันจอดแป๊บๆอ่ะมันอาจจะได้แต่ว่าบางทีการจราจรในเมืองใหญ่ๆเนี่ยรถติดนานๆแล้วแอร์มันไม่ทำงานด้วยนะครับ อันนี้ผมคิดว่าเป็นฟังก์ชันที่ อาจจะไม่จำเป็นมากนักนะครับ ถ้าใครปิดได้ก็ปิดนะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะนะครับผมก็โดยรวมแล้วก็คือเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เน้นการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็ขับสนุกด้วยนะครับ มีความแรงในระดับหนึ่งครับ นี่คือในส่วนของตัวเครื่องยนต์ Nissan Almera ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เข้ามาภายในบริเวณ cockpit คนขับก่อนนะครับ belt ปรับระดับไม่ได้นะครับ ยังเป็นล็อกเหมือนเดิมเลยบอกเขาบอกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามันจะยึดแข็งแรงมั่นคงนะครับสำหรับ belt นะครับ ไล่มาที่ในส่วนของตัว แผงข้างประตูนะครับ จะตัดด้วย วัสดุที่เป็น พลาสติกนะครับ แล้วก็เป็นสีเงินแล้วก็ตรงนี้ นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวโลโก้ Almera นะครับเป็นลาย Kevlar นะครับ แล้วก็ตัว บุแผงนะครับจะเป็นหนังหนังนุ่มนะครับมี two-tone นะครับ จะเป็น two-tone เดินได้สี สีสีเดียวกับตัวรถเลยคือเรียกง่ายเลยสี Gray Sky Pearl นะครับนี่เป็นสองสีแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวก แผงข้างประตูก็จะมีพวกล็อกประตูนะครับไฟ ประตู ในส่วนของตัวกระจกนะครับเปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับแต่ว่าเป็นออโต้เฉพาะคนขับนะครับมีตั้งกระจกได้นะครับพับกระจกล็อกรถล็อก กระจกไม่ให้เปิดได้นะครับสำหรับผู้โดยสารนะครับมีระบบที่ผมบอกว่าอาจจะไม่ค่อยจำเป็นแต่เขาก็ยังมีมาให้แล้วก็สามารถเปิดปิดได้นั่นคือในส่วนของตัว auto start stop นะครับไล่ลงมาก็จะเป็นในส่วนของตัวเปิดฝากระโปรงและเปิดฝาถังน้ำมัน นะครับก็อันนี้จะเป็นด้านฝั่งด้านฝั่งขวาคนขับนะครับไล่มาที่ในส่วนของ คนนั่งดีกว่านะครับในส่วนของคนขับอ่าไม่ใช่คนนั่งในส่วนของเบาะคนขับนะครับเป็นเบาะหนัง นี่นะครับเป็นเบาะหนังหมดเลย นะครับแล้วก็เดินได้สี Gray Sky Pearl นะครับ Grey ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยมันต้องใช้โยกเอา นะครับใช้โยกเอา นะครับได้ยินเสียงไหมแล้วก็เลื่อน มือนะครับปรับพนักพิงมือนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพวงมาลัยปรับขึ้นลง นะครับปรับขึ้นลงแบบนี้ดึงเข้าดึงออกได้ด้วย นี่ นะครับนี่ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ D shape นะครับก็คือตัวท้ายตัดแบบนี้นี่ เป็นตัว D ต้องเป็นอย่างนี้อ่าตัว D นะครับเพิ่มความเป็นสปอร์ตแล้วก็เผื่อบางคนเนี่ยอ่า เขาเรียกว่าอะไรตัวใหญ่หน่อยครับมันก็จะไม่ต้องติดตรงนี้มากนะครับตัวพวงมาลัยก็ยังเป็นเหมือนเดิมเลยก็คืออ่า มีฟังก์ชันนะครับฝั่งขวามือเนี่ยก็มี cruise control นะครับมีสั่งงานด้วยเสียงมี รับระวางโทรศัพท์นะครับนี่ ฝั่งซ้ายมือก็จะควบคุมหน้าจอ ใหญ่ตรงนี้นะครับนี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็จะเปลี่ยนตัวหน้าจอนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงฟังก์ชันต่างๆนะครับมีควบคุมโหมดเครื่องเสียงนะครับเร่ง volume อะไรต่างๆพวงมาลัยเนี่ยเขาบอกว่ามีการเปลี่ยนวัสดุใหม่นะครับการเย็บเนี่ยเย็บดีขึ้นนะครับเราตอนจับนานๆแล้วแล้วมันจะไม่มันจะไม่ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่รำคาญไม่ระคายนิ้วนะครับแล้วก็วัสดุเนี่ยมีความ จับแล้วสบายมือยิ่งกว่าเดิมนะครับทางวิศวกรเขาบอกมา หน้าจอก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับไม่ไม่ไม่แตกต่างจากตัว Nissan Almera ปีก่อนหน้านี้นะครับมี มีไฟเปิดความไฟสว่างนะครับมีด้านขวาครับจะเป็นในส่วนของตัว ความเร็วด้านซ้ายจะเป็นวัดรอบ แต่ตรงจอวัดรอบเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับนี่เปลี่ยนตามสไตล์ก็มีสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้นะครับ มีเวลาการขับทั้งหมดประหยัดน้ำมันไปเท่าไหร่ แล้วก็ในในฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยยังสามารถเลื่อนหน้าจอได้อีกนะครับ เลื่อนลงมาเป็นอัตรา บริโภคน้ำมันนะครับ ไล่ไปก็จะเป็น information ต่างๆ ความความร้อนหม้อน้ำนะครับ การเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ความเร็วเฉลงเฉลี่ย เท่าไหร่นะครับ ความเร็วนี่สามารถตั้งเป็นดิจิตอลได้ด้วยนะครับ เลื่อนมาอีกก็เป็นเซตฟังก์ชันต่างๆนะครับ การ ตั้งค่า วี ดี ซี นะครับ ระบบช่วยเหลือปรับแต่งหน้าจอตั้งค่ารถยนต์ มีนี่ด้วยที่เพิ่มขึ้นมาครับ แรงดันลมยางนี่ตอนนี้ก็คือด้านหน้าด้านหลังเนี่ยจะแตกต่างเขาจะขึ้นโชว์ตลอดนะครับ ในส่วนของตัว แรงวันแรงดันลมยาง นะครับ แล้วก็มี lane keeping ให้นะครับเราต้องน้องเราต้องตั้งเป็น cruise control ก่อนอ่ะ ย้ายมาที่หน้าจอกลางนะครับ เหมือนเดิม นะครับ มีบลูทูธแล้วก็ sync Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับติดระบบเสียงนะครับ มีอะไรต่างๆ Audio ให้นะครับ มี Android Auto Apple CarPlay Setting เครื่องสูงเครื่องเสียงใช้งานได้นะครับ เป็น touch screen ด้วยนะครับ นี่เป็นแบบ touch screen ด้วย โอเค มีกล้อง นี่ครับ มีกล้องหน้าหลัง มี lane keeping ให้ต่างๆนานานะครับ ประมาณนี้นะครับไล่มาที่ในส่วนของด้านบนบ้างนะครับ กระจกเป็นแบบว่า seamless นะครับ คือไม่มีกรอบ นะครับ ไม่มีกรอบมาให้นะครับ ไม่ตัดแสงออโต้นะครับ ต้องใช้มือ ปรับนะครับ แล้วตรงด้านนี้อย่างที่บอกว่าจะมีกล้อง ด้านหน้าครับ ไว้ดู lane keeping ไว้ดูระบบ safety ต่างๆครับรวมถึงกล้องหลังที่เวลาตอนถอยแล้วก็อันนี้จะดูให้ดูกล้องกล้องถอยก่อนนะครับเราเข้าเกียร์ถอย นี่ครับ ด้านหลังก็จะไปดูว่าตอนนี้ ลาย เรามีเส้นบอก ซ้ายขวาชัดเจนครับ ดูจากล้อรถก็ยังได้นะครับนี่เห็นกล้อง รอบคันนะครับ โอเค มาได้ที่ด้านบนนะครับ เพิ่มตัว เอส โอ เอส เข้ามา อันนี้อย่าไปกดพร่ำเพรื่อนะครับ กดค้างไว้ สามวินาทีนะครับ เขาจะโทร ไปที่ศูนย์ call center นะครับ แล้วก็เวลากดวางก็คือกดสองวินาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดรถเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยเขาจะแจ้งไปนะครับ จะแจ้งให้ต่อเมื่อ Airbag เอ่อ Airbag ทำงานนะครับ ถ้าเกิด Airbag ไม่ทำงานเนี่ยเขาจะไม่ไม่ติดต่อฉุกเฉินให้นะครับ ถ้า Airbag แตกเขาจะติดต่อ ศูนย์ให้เลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟ ไฟจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ ผมชอบจริงๆเลยมันใหญ่จริงๆนะครับ ในส่วนของตัวบังแดดด้านหน้านะครับไม่มีไฟสำหรับคนแต่งหน้าให้นะครับมีกระจกมองหน้าอะไรกระจกส่องหน้าให้นะครับบริเวณของคนนั่งก็ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟให้เช่นเดียวกัน อ่าไล่มาในส่วนของ คอนโซลกลางมี ยู เอส บี เอ ให้นะครับมี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับมีตัวจ่ายไฟ power outlet ให้ที่เห็นเขียวๆนี่คือตอนนี้ เป็น wireless charge นะครับถ้าเกิดไม่ชาร์จเนี่ยหรือว่าชาร์จไม่ติดนะครับจะเป็นสีส้มแต่เมื่อชาร์จอยู่เนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับในส่วนของตัว wireless charge นะครับเปิดปุ่ม start stop นะครับปุ่ม shift lock อันนี้นะครับไว้ใช้เวลาตอนเราจอดขวางทางคนอื่นนะครับเราเข้า P เสร็จปั๊บเนี่ยกด shift lock ค้างไว้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาที่ตัว N นะครับรถก็จะเข็นหน้าหลังได้นะครับเกียร์ก็เป็นตัวเกียร์ ซี วี ที นะครับเป็น flat torque ด้วยอันนี้ก็คือประหยัดน้ำมันนะครับเบรกมือ เป็นแบบผมยังชอบแบบนี้อยู่นะครับหลายคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยมันดูเก่าโบราณแต่ผมว่ามันใช้งานได้ได้ดีนะครับ มัน อาจจะไม่เหมาะกับคน สมัยเก่าหรือเปล่านะครับมีที่วางแก้วนะครับ ให้สองช่องนะครับ แล้วก็มาในส่วนของตัว ที่เก็บของนะครับก็ลึกประมาณหนึ่งนะประมาณนี้นะครับ มีเหมือนซ็อกเก็ตเผื่ออนาคตอาจจะมีตัวเพิ่มขึ้นมาส่วนของตัวชาร์จไฟนะไม่ว่าจะเป็นตัว ยู เอส บี เพราะว่าเขามีร่องตรงนี้ไว้ให้ นะครับในนี้ไม่มีตัวอะไรชาร์จเขาเผื่อมีเสียบไว้แล้วก็เอาเอาร่องสายไฟเนี่ยพาดเข้ามาไว้อย่างนี้นะ เวลาตอนปิด นะครับมันก็จะไม่ทับสายนะครับในอนาคตน่าจะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ อ่า ทั้งหมดมาที่ทางด้านฝั่งคนนั่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ วัสดุ soft touch นะครับที่ เป็นหนัง บุนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือสี Gray Sky Pearl นะครับ นี่ที่เก็บของ เป็นพลาสติกด้านๆอย่างนี้คือดูแลรักษาง่ายนะครับ นี่พวกนี้ผมชอบว่าเป็นแบบนี้มันยังดีกว่าเพราะว่ามันดูแลรักษาง่ายใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดอะไรเงี้ยมันดูแลรักษาง่ายเดี๋ยวผม ไป ด้านหลังดีกว่านะครับว่าดูแล้วด้านหลังมันจะเป็นยังไงกว้างหรือแคบยังไงครับ ด้านหลังนะครับมี ที่ชาร์จ ยู เอส บี ไว้ให้นะครับไม่มีช่องเก็บของไม่มีแอร์ตอนหลังนะครับมีแล้วก็อีกอย่างก็คือส่วนของ ที่เก็บซองเอกสารหรือซองเอกสารไว้ใส่ของเฉพาะฝั่งคนนั่งนะครับฝั่งคนขับไม่มีให้นะครับด้านหลังนะครับก็ยังคง ความกว้างขวางอยู่นะครับแต่ผมว่ามันยังแคบกว่า Almera ตัวที่ผมใช้อยู่อีกเนี่ยนะครับก็ด้านด้านหลังกว้างนะครับอันนี้ผมบอกผมเซตเป็นแบบว่านั่งปกติที่ผมนั่งนะไม่ได้ปรับให้มันกว้างขวางหรือยังไงนะครับเป็นแบบ เซตที่ผมนั่งนะครับก็มีความกว้างอยู่ประมาณสองฝ่ามือกว่าๆนะครับสองฝ่ามือนิดๆนะครับ นี่คือในส่วนของ legroom นะครับไขว่ห้างได้นะครับนี่นั่งไขว่ห้างสบายๆนะครับ headroom นะครับก็อยู่ประมาณสัก เนี่ยประมาณสาม สามนิ้วได้นะครับในส่วนของเนี่ยประมาณสามนิ้วนะครับ นี่แต่ถ้าไม่ติดฟิล์มเนี่ยรู้สึกว่านั่งหลังร้อนเลยเพราะผมวัดได้ด้วยหัวผมเองเลยเนี่ย อุ่นๆเลย ด้านหลังถ้าคนข้างหน้าไม่เผื่อแผ่แอร์มาให้ครับเป่าแต่เฉพาะตัวเองเนี่ยในส่วนของตัวคนขับก็เป่าเข้าตัวเองคนนั่งเป่าด้านหลังร้อน นะครับเพราะไม่มีแอร์มาให้เพราะฉะนั้นอาจจะต้องพึ่งคน นั่งด้านหน้านะครับมี belt ให้สามจุดนะครับไม่สามารถมี ที่พักแขนได้นะครับไม่เอามันไม่ลงมาไม่ได้นะครับเบาะไม่สามารถ พับได้นะครับไม่สามารถเปิดได้นะครับแต่มีตัว ISOFIX ให้นะครับมีตัว ISOFIX แบบนี้ไว้ล็อก กับ เบาะ car seat นะครับ ก็บริเวณด้านหลังของ Nissan Almera ปี สองพันยี่สิบสาม ก็ ประมาณนี้ครับ เซฟที่สามสิบแปดนะครับแต่เขายังไม่ได้เปิด lane keeping นะครับ นี่คือเรายกขาออกจากคันเร่งแล้วนะครับ เราใช้ความเร็วที่สามสิบแปดกิโลเมตรนะครับเลี้ยววงแคบๆนี่ อืม นี่ผมยกอย่างนะอย่าเพิ่งแบบว่าไม่สุภาพอะไรนะเพราะว่าผมอยากลองว่า cruise control เนี่ยผมตั้งไว้ที่ต่ำๆเนี่ยเวลาตอนเราเลี้ยวโค้งแรงแล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เขาไม่ได้ตัด การทำงานแล้วก็เวลาตอนเข้าโค้งเนี่ย เขาก็ไม่ได้ลดความเร็วให้นะครับมันก็จะเป็นในส่วนของตัว cruise control แบบนี้นะครับแล้วก็กด cancel นะครับ ก็ อย่างที่บอกครับมันมีความเงียบ ของเครื่องยนต์ ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่ากระจกบานหน้าเนี่ยเขาเป็นพูดง่ายว่าเหมือนอะคูสติกนะครับ ตัดเสียงลมเข้ามาทำให้ภายในห้องโดยสารเงียบๆตอนนี้เราจอดอยู่ถ้าเป็นถนนทั่วไปนะน่าสักสองเลนเดี๋ยวผมลองกลับรถดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ โอ้โห ไม่ออกนอกเส้นด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมถอยนิดนึงให้ดูกล้องนี่เมื่อกี้เลี้ยววงเข้ามาไม่ไม่ไม่ออกนอกเส้นด้วยนะครับดูแค่หัวก็จะเห็นว่า วงเลี้ยวประมาณสองเลนเนี่ยมันสามารถเลี้ยวได้นะครับ เดี๋ยวผมลองเลี้ยวดูทีเดี๋ยวตั้งรถตรงก่อนนะครับ อืม นี่ตอนนี้ขนาดดูเหมือนเรากลับรถนะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับแล้วเดี๋ยวเราลองกลับรถดู นี่ ให้เห็นเลยว่า มันแคบขนาดไหน อันนี้มาถึงเส้นแล้วเห็นไหมเหลือๆเลย นะครับ วงเลี้ยวแคบมากครับพวงมาลัยเบาใช้งานในเมืองได้ ตอบโจทย์ดีค่อนข้างดีเลยนะครับ ในส่วนของตัว Nissan Almera เดี๋ยวเราลองดูความเร็วที่เพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับว่า เมื่อเราใช้ความเร็วในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยตัวรถเขาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอ ถอยเข้าไปให้ดูก่อนว่านี่กล้องหลังเขามีให้นะครับ มีเลนส์บอกให้ด้วย นะครับมีเลนส์กล้องหลังเดี๋ยวเราลองดูว่า ในเมื่อขับด้วยความเร็วในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะประมาณสักสี่สิบถึงหกสิบนะครับ ในโค้งแคบๆเนี่ยของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างไปเลย เก็บเสียงดีเลยนะ กล้องร่วง โอ้ ใช้ได้ เลนแคบๆเลยอ่ะ เออ เป็นรถที่ขับสนุกนะครับ แล้วก็ ให้ความปลอดภัย สูงนะครับสำหรับตัว Nissan Almera ใหม่ตัวนี้นะครับ ก็ ยังไงใครที่ชื่นชอบรถ ประเภทอีโคคาร์ใช้งานในเมืองนะครับพวงมาลัยเบาช่วงล่างสบายๆนะครับ ก็ไปได้ที่ Nissan ทั่วประเทศนะครับ ครับเข้าที่ราคาครับสำหรับราคาณวันที่เรามารีวิวอยู่นะครับ ราคายังเรายังไม่รู้นะครับ เขาบอกว่าราคาเนี่ยจะเปิดวันที่ สิบเอ็ด นะครับ มีนาเมษาพฤษภาครับ สิบเอ็ด พฤษภาเขาจะเปิดราคาให้ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ ไปดูที่ เว็บไซต์ได้ครับ เราลงที่เว็บไซต์ในส่วนของตัวเว็บไซต์ อี เอส ได ดอท คอม แล้วก็ มอเตอร์มิลเนีย ดอท คอม นะครับ มีทั้ง เฟซบุ๊ก YouTube นะครับ แล้วก็เว็บไซต์นะครับ ไปลองดูข้อมูลตรงนั้นกันได้ นะครับ ครับสำหรับ คลิปทดสอบในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณครับทาง Nissan นะครับ ที่ชวนเรามารีวิวเจ้า Nissan Almera ปี สองพันยี่สิบสาม สีใหม่นะครับ สี Gray Sky Pearl นะครับ แล้วก็ให้มาได้ลองขับในสนามที่ปทุมธานีสปีดเวย์นะครับ มีฟังก์ชันอะไรต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกไปตอนต้นแล้วพวก lane keeping ระบบ Nissan Connect นะครับ ที่สามารถเชื่อมต่อมือถือได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันอะไรต่างๆ นานามากมายครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
GoLike ไปที่ชอบ